วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องสินค้าทองคำเหมือนกันแต่ไม่ใช่
ครับ
Gold Future นะ แต่เป็น Gold Online Future นะครับ
ครับ
สินค้านี้เป็นน้องใหม่ที่เข้ามาในตลาดนะครับ แต่สามารถสร้างสภาพคล่องได้เยอะมาก
อืม
เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยสภาพคล่องเกือบขึ้นที่หนึ่งนะเกือบแซง
ครับ
Gold Future ด้วยซ้ำนะครับ โดยสินค้าตัวนี้มีข้อดีหลายอย่างมาก ก็คือว่าท่านสามารถเทรดในราคาของดอลลาร์ได้เลยโอ้เทรดเป็นดอลลาร์นี่ดีมากเลยไม่โดนค่าเงินบาทด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็การเทรดเนี่ยจะเทรดทุกๆสามเดือนตามซีรีส์ที่ขึ้นให้นะครับ ด้านนี้เราก็ถามว่าทำกำไรอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่าได้กำไรหนึ่งเหรียญ
ครับ
เท่ากับท่านได้กำไรสามร้อยบาท แล้วก็เวลาเคลื่อนที่ของราคาเนี่ยจะขึ้นที ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับ สามสิบบาทนั่นเองโอ้โห
ครับ
ทำกำไรง่ายมากสำหรับตัวของเอ่อ
ง่ายๆฮะ
Gold Online Future เวลาการซื้อขายนะครับ ท่านจะสามารถที่จะ Pre-Open ได้ตั้งแต่ช่วงประมาณ เก้าโมงสิบห้า ถึง เก้าโมงสี่สิบห้า และหลังจากนั้นมันก็จะมีเวลาพักช่วงเที่ยงกับช่วงเย็น
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านสามารถเทรดตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงตีสามนั่นเอง
อืม
โอ้นี้ดีมากเลยนะ
ครับ แล้วก็มาถึงโจทย์ตัวอย่างของทองคำกันบ้างนะ ก็จะเป็นตัวของ Gold Online Future เนาะ
ครับ
ถ้าเอ่อใน A นะครับมีการเปิดสัญญา จี โอ เอช ยี่สิบ ลองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วราคาปัจจุบันเนี่ยสมมุติว่าทรัมป์เนี่ยก็ประกาศสงครามการค้ากับจีนนะครับทำให้ราคาทองเนี่ยวิ่งไปที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ขึ้นมาเนี่ยยี่สิบห้า จุดนะครับ ก็ตามสูตรเลยครับ เอา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ลบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เอาผลลัพธ์มาคูณกับจำนวนสัญญา สมมุติว่าเปิด หนึ่ง สัญญาก็คูณ หนึ่ง นะครับ แล้วก็คูณกับ contract size หรือว่า สามร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก็จะได้ออกมาเนี่ยกำไรอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวของเอ่อ Gold Online Future ตัวนี้มี ไอ เอ็ม อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เอา เจ็ดพันห้าร้อย มาเทียบกับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะได้กำไรอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการวางเงินเต็มมูลค่า หรือว่าไม่ได้ใช้ตัวของ Gold Online Future เนี่ยก็ต้องวางเงินเต็มอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเอา เจ็ดพันห้าร้อย มาเทียบก็จะได้กำไรเพียง หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับของการใช้ leverage จาก Gold Online Future นะครับ
เรามีกิจกรรมดีๆมาบอกนะครับจากทาง CAF Competition
มันคืออะไรครับพี่ฮั่นครับ
มันคือการแข่งขันครับระหว่างมนุษย์กับ robot
ครับ
ว่าใครเนี่ยถนัดฝั่งไหน
อืม
robot คืออะไร robot คือการเขียนโปรแกรมครับส่วนมนุษย์เนี่ยก็คือการคีย์มือ
ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเป็นมือใหม่ ผมเป็นมือใหม่จริงๆแล้วผมไม่เคยเทรด TFEX ผมอยากจะมาลงทะเบียนตรงนี้ ผมต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
แล้วผมจะได้อะไรจากตรงนี้บ้างครับ
สิ่งแรกที่ท่านจะได้คือว่าเงินรางวัลครับเพราะว่าชิงเงินรางวัล
ครับ
หนึ่งแสน บาทระหว่างที่มีการแข่งขันเนี่ยเราจะมีการสอนด้วย
ครับ
ว่าคนแข่งเทรดนะครับดู indicator อย่างไรหรือถ้าคนที่ถนัดในเรื่องของการทำ robot เนี่ยเขียน robot อย่างไรโอ้โหเรามีให้เยอะเลยนะแล้วถ้าเกิดใครสนใจนะครับในการแข่งขันเนี่ยเราสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับแล้วเจอกันนะครับเพราะว่าในการแข่งขันเนี่ยมีคอนเทนต์ดีๆเยอะมาก
อืม ครับ เยอะมากๆนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการสัมมนาหรือรางวัลนั่นเอง
ครับผม